มะม่วงมีผลหลายรุ่นในต้นเดียวกันเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผลไหนแก่วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็จะมาแชร์ในเรื่องของความรู้นะครับที่เป็นความรู้จากประสบการณ์นะครับที่เราทำสวนมานะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการดูมะม่วงนะครับว่า มะม่วงของเราเนี่ยเวลามันแก่แล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันมีมะม่วงหลายรุ่นนะครับก็คือรุ่นที่จะแก่ก็มีรุ่นที่เพิ่งติดผลก็มีและคราวนี้ในการที่จะแยกดูว่าในแต่ละลูก ในต้นเดียวกัน ผลไหนพวงไหนมันแก่แล้วจะเก็บให้มันแก่จัดแล้วก็มีความหวานที่เรียกว่า ถูกใจคนปลูกเราจะต้องดูกันอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่เลือก มะม่วงของเรานะครับให้แก่จัดแล้วก็เวลานำไปบ่มเนี่ยก็จะได้มะม่วงที่เรียกว่าสุกจัด หนังไม่เหี่ยวนะครับแล้วก็ไม่มีเปรี้ยวปนแน่นอน เริ่มจากการที่เราไว้ผลมะม่วงก่อนนะครับคือการไว้ผลมะม่วงที่ผมบอกนะครับก็จะมีอายุ ของผลมะม่วงเนี่ยอยู่ประมาณ110 วันนะครับถึง120 วันก็คือถ้าเกิดเรา นับจากฤดูกาลมะม่วงปกตินะครับก็คือติดผลตั้งแต่ประมาณกลางเดือนธันวานะครับก็จะเริ่มมีผลมะม่วงที่เรียกว่าเป็นผลมะม่วงแก่นะครับประมาณ ปลาย เดือนมีนานะครับแต่ถ้าเกิดใครติดช่วงต้นเดือนธันวานะครับก็กลางเดือนมีนาก็จะเริ่มมีผลมะม่วงออกแล้วนะครับคราวนี้ ในการสังเกตนะครับว่ามะม่วงของเราเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ยเราจะดูยังไงเพราะว่า ยิ่งเป็นปีนี้นะครับก็คือมีมะม่วงที่ออก2รุ่นนะครับก็คือรุ่นแรกที่ออกปกติ แล้วก็รุ่น2ที่ออกมาหลังจากที่ฝนถล่มไปนะครับแล้วก็มาติดดอกติดผลในช่วงของเดือน มกราต่อกุมภานะครับคราวนี้มันก็จะมีผลมะม่วงอยู่2รุ่นเวลาจะสอยเวลาจะดูจะเก็บผลมาบ่ม แล้วพวงไหนมันคือพวงที่แก่จัดพวงไหนที่เราควรจะเก็บนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการดูว่า พวงมะม่วงของเราเนี่ยเวลาเราคัดเอามาบ่ม จะได้มะม่วงที่มันแก่จัดไปนะครับก็คือวิธีแรกก่อนวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับก็คือเราดูจากหางเกสรนะครับที่มันอยู่ปลายดอกหรือปลายของผลมะม่วงนะครับ เวลาผลมะม่วงติดแล้วเนี่ยมันจะมีปลายเกสร ดอกมะม่วงอยู่ พอผลเนี่ยมันห้อยลงนะครับเราจะห่อไว้หรือเราจะไม่ได้ห่อเนี่ยก็จะสามารถสังเกตได้จาก หางเกสรตรงนี้เวลาผมเรียกผมจะเรียกว่าหางหนูนะครับก็คือตรงนี้เองเนี่ย พอเราสังเกตตรงนี้มันจะง่ายตรงที่ เวลาเราไปเลือกผลมะม่วงเราจะสามารถมองจากตรงนี้ได้ว่าถ้ามะม่วงผลไหนนะครับหางหนูตรงนี้มันแห้งจนถึงขั้ว ของผลมะม่วงแล้วก็ให้รู้ได้เลยว่ามะม่วง ผลนี้นะครับคือมะม่วงที่แก่จัดสามารถที่จะตัดเอาไปบ่มนะครับแล้วก็จะได้เขาเรียกว่า ความหวานตรงตามสายพันธุ์แน่นอนนะครับยิ่งถ้าเป็นน้ำดอกไม้เนี่ยพอเราไปบ่มแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหนังไม่เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็ไม่มีติดเปรี้ยวแน่นอนถ้าเกิดมะม่วงที่มันไม่แก่จัดนะครับเวลาไปบ่มแล้วไม่ว่าจะเป็นบ่มแบบธรรมชาติวางไว้นะครับหรือจะบ่มด้วยแบบโบราณก็คือใช้เป็นใบขี้เหล็กเนี่ย ถ้ามันไม่แก่จัดนะครับหนังมันจะย่นนะครับมะม่วงนะครับยิ่งมะม่วงอกล่องเนี่ยจะเห็นได้ชัดถ้าเราสอยแล้วมันไม่แก่เนี่ยหนังจะย่นก็คือตัวนั้นเองเนี่ย ก็จะเรียกว่ามันไม่แก่จัดจะมีในเรื่องของเปรี้ยวปนนะครับวิธีแรกผมบอกไปแล้วนะครับก็คือสังเกตจากหางเกสรหรือที่ผมเรียกว่าหางหนูนะครับ ส่วนที่2คือเราสามารถทำการเทสนะครับโดยหลักการวิทยาศาสตร์ก็คือ นำผลมะม่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นจากในพวงมะม่วงเด็ดไปแล้วไปทำการเทสสำหรับคนที่ มีมะม่วงที่เรียกว่าเป็นสวนใหญ่แล้วคราวนี้ก็จะทำการสอยมะม่วงทั้งหมดสวนแต่ต้องบอกว่าถ้าคนที่เขาราดสารแล้วมันออกดอกพร้อมกันสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับก็คือเป็นการสุ่มเทสการ ลอยน้ำของผลมะม่วงนะครับต้องบอกว่า ผลมะม่วงทำไมมีรอยมีจม การที่ผลมะม่วงที่ยังเป็นผลมะม่วงเด็กๆอยู่นะครับใจกลางเขาเนี่ยยังกลวงอยู่นะครับมันยังไม่แน่นมันก็จะมีในเรื่องของสุญญากาศที่อยู่ข้างในก็คือเม็ดมันยังไม่เข้าไผ่ตามที่เราเข้าใจกันนะครับแต่พอมันเริ่มแก่เนื้อข้างในมันเริ่มแน่นเข้าไผ่แล้วก็เม็ดเนี่ยหมายถึงเม็ดหัวม่วงนะครับมันจะเต็มอยู่ใน กะลาเม็ดนะ ก็จะทำให้มะม่วงเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่า เป็นสุญญากาศข้างในนะครับผลมะม่วงเนี่ยก็จะจมลงดังนั้นหลักการนี้ก็จะสามารถใช้สุ่มเช็คมะม่วงได้ในกรณีที่ว่าถ้ามะม่วงแก่นะครับผลมะม่วงก็จะจมลงไปด้านล่างของขวดนะครับตามที่ผมได้อินเสิร์ตวิดีโอให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ทำเทสกับผลมะม่วงที่เป็นผลเดียวกันกับที่ผมบอกว่าหางหนูแห้งถึง เขาเรียกว่าจุก ของมะม่วงนะครับก็จะทำการเทสตัวเดียวกันให้เห็นว่าผลมะม่วงเนี่ยมันแก่จัดมันก็จะจมลงนะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นขวดที่เป็นขวดใสจะได้เห็นได้ชัดนะครับว่าในการที่มะม่วงเนี่ยมันจมหรือมันลอยเนี่ยได้เห็นได้นะครับแต่ถ้าเกิดทำ เป็นเขาเรียกว่าเยอะๆแล้วจะสุ่มเทสหลายต้นก็ให้ถือถังน้ำแล้วก็ทำการ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาผลมะม่วงมาทำการเทสเหมือนของผมวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่สามารถเช็คได้ว่ามะม่วงเราเนี่ยแก่แล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นวิธีที่ใช้สายตาสังเกตนะครับก็คือสังเกตจากนวลของผลมะม่วงของเรานะครับ โดยการสังเกตนะครับถ้ามะม่วงที่มันยังเป็นมะม่วงเด็กๆอยู่แล้วเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันจะยังไม่มีนวลที่ผลนะครับคือเวลาเรามองด้วยตาเปล่าจากการที่เราอาจจะถือตะกร้ออยู่แล้วเราจะสอยเนี่ยถ้าเรามองจากด้านล่างนะครับเราก็จะเห็นว่าผลที่ยังเป็นผลเขียวอยู่ก็แสดงว่ามันยังไม่แก่นะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผลมะม่วงไหนที่เริ่มเข้าเป็นสีนวลขาวๆมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วเราเห็นเป็นนวลเนี่ย เราก็จะสามารถเก็บผลนั้นได้แสดงว่าผลนั้นน่ะมันเริ่มแก่แล้วก็เขาเรียกว่า สามารถนำมาบ่มได้หรือเป็นมะม่วงที่ทานดิบก็แสดงว่ามัน เริ่มเข้าไผ่แล้วก็มันแล้วเราก็สามารถสอยมาได้อันนี้ก็เป็นวิธีที่3นะครับในการที่เราดูจากนวลของมะม่วงก็เอาเทคนิคมาฝากกันประมาณนี้ครับสำหรับ การเช็คผลมะม่วงนะครับสำหรับ ใน1ต้นแล้วมันมีหลายรุ่นนะครับก็หยิบเอาเทคนิคของผมถ้าใครมาดูนะครับแล้วเป็นมะม่วงรุ่นเดียวก็สามารถที่จะใช้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการที่นำไปเช็คผลมะม่วงของท่านนะครับท่านจะได้มีมะม่วงที่ เขาเรียกว่าแก่จัดแล้วเวลานำไปบ่มนะครับนำไปรับประทานดิบเนี่ยมันก็จะอร่อย ได้รสชาติตรงตามสายพันธุ์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งที่เขามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันทางถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ